ของกินของฉัน
ของกินของฉัน
มีไว้ยินดี
มีไว้
แบ่งปัน
แบ่งปัน
แม้ของกินของเรา ของฉันเองฉันก็เป็นไงคะแบ่งปันเพื่อนด้วย ยังไม่พอ อ้าวเขาบอกว่า ของกินนั้น มีอะไร ช่วยตอบด้วย อุ๊ย อะไรที่เป็นของกิน
แอปเปิ้ล ไข่
อาหารแล้วก็อะไรนะคะ
ไข่
ขนม และผลไม้
ผัก
อาหารมีอะไรบ้างอาหารอะไรที่เป็นอาหาร
ข้าว
ข้าว ไข่
ผลไม้
ผักผักเป็นอาหารได้อย่างเป็นแต่ยังไม่ได้ทำสำเร็จเอามาทำอะไรได้ แกงจืดเอามาผัดโอ้โหเยี่ยมมากเลยแปลว่านักเรียนของคุณนั้นชอบทานผักแน่เลยอ้าวมาดูเลย แล้วเดี๋ยวเราค่อยทำงานกันมาดูอาหารของคุณครูเลยอาหาร อ้าวไข่ แล้วอะไรคะ อ่าแกงจืด อ่าเด็กๆเรียกต้มจืดอะไรอีกคะ ผัดผักเยี่ยมมาก สังเกตให้ดีก่อนนี่คือ อาหาร อ้าวอ่านพร้อมอีกครั้งหนึ่งจะได้จำได้อาหาร ไข่ แกงจืด ผัดผัก โอ้โหเด็กๆบอกดีดีนะคะเมื่อเช้าหนูมาโรงเรียนแต่เช้าแต่หนูก็ยัง ทานอาหารเช้าแล้วไม่งั้นหิวแน่ๆเลยเห็นอาหารน่ารับประทานอย่างนี้ ต่อไป ผลไม้ ผลไม้มีอะไรบ้าง แอปเปิ้ล ส้มรองกอง เงาะ มังคุด ลำไยทุเรียนโอ้โหแปลว่าเด็กๆของครูนั้น มะไฟ แปลว่าเด็กๆของครูนั้นชอบทานผลไม้น่ารักมากเลย อะไรอีก ส้มโอ ฝรั่ง แตงโม ฟักทอง ฟักทองเอามาทำขนมก็ได้เอามาทำกับข้าวก็ได้ใช่ไหมคะ อะไรอีก องุ่น มะเขือเทศเป็นจัดอยู่ในผักค่ะ อ้าวมาดูตัวอย่างผลไม้ของครูเลย ทุเรียน รัชนนท์ ต่อไป แตงโม เหมือนกับที่เด็กๆชอบเลย ลำไยนั่นเอง เห็นไหมคะเด็กๆรู้จักผลไม้หลายอย่าง อ้าวต่อไป ขนม อ่าขนมมีอะไรบ้างที่เด็กๆ ขนมมีอะไร เด็กๆทานทุกวันเลย อะไรลูก ลูกชุบ ขนมอะไรอีกขนมเยอะแยะเลยนึกไม่ออกฟักทองแกงบวช ขนม ขนมครก อ่า อ่าขนมชั้น ไหมคะเด็กๆทานขนมทุกวันเลยแต่ลืมชื่อนึกไม่ออกอันนี้เป็น อาหาร <coughs> ขอโทษค่ะ <coughs> อ่าเด็กๆบอกได้แล้วว่าอาหารมีอะไรบ้างฉะนั้นวันนี้พี่บอกเวลาเหลือเยอะคุณครูให้เด็กๆเขียนรายการอาหารเลย อ่าแล้วเดี๋ยว อ่าของกินนั้นมีอะไรช่วยตอบด้วยอะไรบ้างที่เป็นของกิน อ่า
ฝนตก ยามฝนหลั่งมาน้ำท่าเต็มทุ่ง
อ่า นักเรียนเขียนกลางหน้า
เห็นไหมคุณลุง จูงควายไปนา สองแรงแข็งขันช่วยกันไม่ช้าทำไร่ไถนาปลูกข้าวเลี้ยงเรา
ออกแบบเองเลยว่าจะเขียนเป็น ผังความคิดหรือจะเขียนอย่างไร อ่าแล้วเราแบ่งให้เพื่อนได้ไหมคะอาหารเหล่านี้ของกินเหล่านี้ ได้ใช่ไหมคะ เขาถามว่า ของกินนั้นมีอะไรช่วยตอบด้วย
ฝนตกสุยสุยเจ้าทุยไปไถนากลางทุ่ง ครุงคริง
ไม่ว่าจะเป็นอาหารเป็นขนมเป็นผลไม้ก็เป็น
ครุง นั่นลุงเขาจูงไป ยามนี้แหละทุยเอ๋
ของกินทั้งนั้น
ยที่เคยเห็นเขาชมว่าเก่ง เก่ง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 เจ้าเองจะรู้ตัวหรือเปล่า ฝนตกสุยสุย
เขียนกลางหน้ากระดาษว่า
เจ้าทุยไปไถนากลางทุ่ง
ของกิน
กรุงกริงกรุงนั่นลุงเขาจูงไป
ไม่ต้องลบลูกเขียนตรงกลางเลย
ยามนี้แหละทุยเอ๋ยที่เคยเห็นเขาชมว่าเก่ง
อ่านักเรียนบอกวาดภาพได้ไหม
เก่ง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 เจ้าเองจะรู้ตัวหรือเปล่า
ได้ค่ะ แบ่งอ๋อเด็กๆบอกหนูเขียนผังความคิดหนูแบ่งเป็นสามตารางก็ได้ค่ะ อ่าเอาไม้บรรทัดขีดเป็นสามตารางก็นะ
ฝนตกสุยสุยเจ้าทุยไปไถนากลางทุ่ง
แบ่งเป็นสามตารางก็ได้นะคะ
นั่น
อ่า
ลุงเขาจูงไป
หนึ่ง
ยามนี้แหละทุยเอ๋
สอง สามอ่า
ย ที่เคยเห็นเขาชมว่า
แล้วก็เขียนว่า อาหาร
เก่ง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 
อ่าคุณครูขึ้นได้แล้วนะคะ
เจ้าเองจะรู้ตัวหรือเปล่า
เออไม่ต้องไม่ต้องสบาย อ้าวคำว่าอาหารช่องแรกเสร็จหรือยัง คุณครูจะได้เปลี่ยนให้ต่อไปค่ะ นักเรียนปลายทาง อ่าเยี่ยมมากเลย
เต่า
หรือหนูจะเขียนเป็นอะไรคะ
ใต้ถุนเรือนฉันวันนั้นมีเต่ามาแอบข้างเสาฉันเฝ้ามองมันฉันเห็นตัวนี้พี่เห็นตัวนั้นตุ้มเตี้ยมเหมือนกันน่าขันจังเลย
อ่าเยี่ยมมาก นะคะ คุณครู วันนี้ครูให้เวลาทำงานเยอะเพราะว่าเป็นไงคะคุณครูหมดเสียงไปกับนักเรียนด้วย เด็กๆเห็นไหมคะฝนตกก็ต้องอย่า
เต่าเต่าเต่า
ตากฝน
เต่ามันมีสี่ขา สี่ตีนเดินมามันทำหัวพลุบพลุบโผล่โผล่ เต่าเต่าเต่า เต่ามันมีสี่ขา สี่ตีนเดินมามันทำหัวพลุบพลุบโผล่โผล่ เต่าเต่าเต่า เต่ามันมีสี่ขา สี่ตีนเดินมามันทำหัวพลุบพลุบโผล่โผล่ เต่าเต่าเต่า เต่ามันมีสี่ขาสี่ตีนเดินมามันทำหัวพลุบพลุบโผล่โผล่
อ้าวคำว่าอาหารเสร็จหรือยังลูกโอ้เด็กๆบอกคุณครูใจเย็นๆสิคะ หนูยังตีตารางไม่ได้เลยลากลงมาเลย เอามือนั่นแหละอ่า อุ้ยพี่บอกคุณครูให้เวลานานเกินไปหรือเปล่า
ข้ามถนน รถราขวักไขว่
อ่าอาหารเสร็จยัง
วุ่นวายไปหมด เขาจึงเขียนกฎ
อ่าเสร็จแล้วต่อไป
กำหนดลงไว้ไฟแดงรถหยุดรีบรุดข้ามไปหนูหนูเร็วไวรีบไปโรงเรียนแปดโมงได้เวลาจะเริ่มอ่านเขียนเขากดแตรเตือนปี๊ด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 
คำว่าอุ้ยขอโทษค่ะ ผลไม้ก่อน แล้วก็ช่องสุดท้าย ขนม นะคะเขียนคำว่าผลไม้ข้างบนแล้วก็ขนมได้สามช่องแล้ว พอได้สามช่องแล้ว
แม้ว่าเราจะข้ามถนน
นักเรียนก็ดูว่าอาหารนั้น
แม้
มีอะไรบ้าง
เราจะข้ามถนนดูรถยนต์
อาเด็กๆบอกขอดูตัวอย่างด้วยเพราะหนูต้องการ
มาอย่าทำใจกล้าด่วนจรให้รถไป
วาดภาพด้วย อะไรเอ
ก่อน่แน่นอนปลอดภัย
ย อ้าว
แม้ว่าเราจะข้ามถนนดูรถยนต์ดูรถยนต์แม้ว่าเราจะข้ามถนนดูรถยนต์ก่อน หากรถยนต์มาอย่าทำใจกล้าด่วนจร
ใครมีเกิน สามอย่างจากคุณครูแปลว่านักเรียน
ไปก่อนแน่นอนปลอดภัย
ยอดเยี่ยมเลย นะคะเพื่อนรักของฉันนั้นมีหลายคน
แม้ว่าเราจะข้ามถนนดูรถยนต์
ยามมีขนม กลมเกลียวแบ่งปัน
แม้ว่าเราจะข้ามถนนดูรถยนต์ก่อน หากรถยนต์มาอย่าทำใจกล้าด่วนจรให้รถไปก่อนแน่นอนปลอดภัย
เพื่อนรักของฉันนั้นมีหลายคน ยามมีขนมกลมเกลียวแบ่งปันของเธอของฉันแบ่งกันรับประทานคุณครูเห็นตอนเย็นก่อนกลับบ้านนะคะนักเรียนห้อง
มองหน้าบ้าน
ป หนึ่งทับหนึ่งของคุณครูนั้น
ลุกไปกันดูสิ
จะเป็นไงคะ
แค่นี้
จะมีขนมมา แล้วเวลารอผู้ปกครองกลับบ้าน
ได้ยินเสียงอกรุ่งเช้าได้กบตั้งหลายสิบตัว
จะ แบ่งกัน รับประทาน แบ่งกันคนละนิดคนละหน่อยคุณครูเห็นแล้วอยากชื่นชมว่าโอ้โห นักเรียนแค่ป หนึ่งก็มีน้ำใจให้กันแล้ว
ลูกกบตัวน้อยลูกกบตัวน้อย
สุพรรษาบอกว่า
ดีหาง
หนูว่าวาดได้รวดเร็วนะคะคุณครู
ส่งเสียงร้องก้องดัง คูวักวักวัก
เอาใครมีอาหารเกินสามอย่างคนนั้นเยี่ยมมากเลย
วักวักวักคูวักวักวักคูวักคูวักคูวัก ลูกกบตัวน้อยลูกกบตัวน้อย
แต่กฤตพลบอกคุณครูว่า
ยินดี
อาหารผมนึกไม่ออกเพราะผมชอบทานแต่ไข่ ไม่ว่าจะเป็นไข่ดาวไข่ทอดไข่เจียวไข่ตุ๋นไข่ต้มไข่พะโล้ ผมชอบหมดเลยผมเลยนึกอาหารไม่ออก แต่ผลไม้ผมนึกได้เยอะเลยเพราะว่าผมทาน ชอบผลไม้มาก ส่วนรัชชานนท์บอกผมชอบปลาด้วยเพราะปลาทำให้ผมนั้น
ตัวน้อยลูกกบตัวน้อย
เป็นไงคะ เออเรียนเก่ง
ยินดีหางมันไม่มีหางมันไม่มีมันส่งเสียงร้องก้องดัง คูวักวักวักคูวักวักวักคูวัก
สุพรรษาบอกผ่านได้แล้วแต่กรองทองบอกคุณครูว่าคอยเดี๋ยวข้าวหนูชอบภาพขอหนูวาดนิดนึง เอานักเรียนปลายทางของครูนะคะทุกๆจังหวัดเลยเป็นยังไงคะ โอ้พี่บอกวันนี้คุณครูให้เวลามากจังเลย
นางช้าง เข้าแถวเรียงหนึ่ง
อาหารแล้วต่อไปเป็น
แล้วจึงทำท่า
ผลไม
ยื่นมือ้ออกมาขากางออกไป วาดหางส่ายหัวทำตัวโตใหญ่ร้องคลื่นแปลนไปได้ช้างหลายตัว
อ้าวณัฐชัยบอกคุณครูครับผมเขียนผลไม้แล้วขอดูภาพหน่อย ผมอยากวาดภาพภาพอะไรเอ่ย ทุเรียนทออุทุรอเอียนอเรียนทุเรียน
นางช้างตัวหนึ่ง
ทุเรียนมีหนามเยอะ
ออกไป เที่ยวเดินบนใยแมลงมุมเที่ยวจนเพลิดเพลินมันเห็นเป็นการสนุกเหลือใจมันจึงร้องเรียกให้นางช้างอีกตัวหนึ่งขึ้นมา
บนใยไหม
นางช้างสองตัวออกไปเที่ยวเดินบนใยแมลงมุมเที่ยวจนเพลิดเพลิน
แต่รัชนนท์
มันเห็นเป็น
วาดทุเรียนเป็นภาพที่สองเพราะเขาชอบแอปเปิ้ลมากกว่า
เหลือใจ มันจึงร้องเรียกให้
เอ๊ะเดี๋ยวคุณครูจะ
นางช้างอีกตัวหนึ่งขึ้น
แอบดูรัชอนนท์ด้วยว่าเขียนคำว่าแอปเปิ้ลถูกหรือเปล่า แต่สุพรรษาบอกว่า หนูนั้นชอบแตงโมแต่ แตงโมสะกดยังไงนะ ตอแองอ มอโอ โมแตงโม
นางช้างสามตัว ออกไปเที่ยวเดินบนใยแมลงมุมเที่ยวจนเพลิดเพลิ
รัชนนท์กระซิบกับคุณครูด้วยค่ะนักเรียนปลายทางบอกว่า
น มัน เห็นเป็น เหลือใจมันจึงร้องเรียกให้
ผมอะ ชอบแตงโมด้วย
นางช้างอีกตัวหนึ่ง
แล้วช้างผมก็เห็นช้างชอบแตงโมเหมือนกัน ณัฐชัยบอกผมไม่ได้ชอบลำไยเลยคุณครูผมชอบสับปะรด
ยามสนธยา
ฉะนั้นแต่ผมยังนึกภาพที่จะวาดให้สวย
เสียงแคนแว่วมาพาให้
เหมือนของจริงไม่ออก
สนุกกันใหญ่
ผมขอดู ภาพหน่อยได้ไหมครับคุณครู
ทีเล่นแตร พ่อฉันเป่าแคนแม่นแล้วม่วนแท้เล่นแตรเล่นแตรม่วนแท้บ้างเราเด็กๆร่ายรำทำท่ายั่วย
อ้าว กล้วยด้วยเห็นไหมคะ
ส่งเสียงกระเซ้าอ้าวมารำแคน
เยอะแยะเลย เออ จันจุนีบอกว่า หนูขอภาพก่อนละกันหนูจะได้นึกผลไม้ออกว่ามีอะไรบ้าง
ยามสนธยาเหล่านกกาบินกลับรัง เสียงแคนแววดังชวนให้ฟังนะเจ้าเอ๋ยโอนวลเอ๋ยช่างเพลินตา แลแล่นแตรฟังเสียงแคนกันเถิดนา แสงเดือนเยือนขอบฟ้าส่องแสงมาเช่นเคยอย่าทำเฉยมาสิ เจ้างามล้ำคงเรียมนี้
โอ้ได้เยอะแยะเลยครับผลไม้ อ้าวไปที่อะไรนะคะ อ้าวพี่บอกเวลาเหลืออีกสี่สิบสี่สิบอะไรนะยังไม่ได้ขนมเลยครับคุณครู
เล่นแตรฟังเสียงแคนกันเถิดนาแสงเดือนเยือนขอบ
อ้าวไปขนมเลยนะคะ อ้าวขนมมีอะไรบ้างเอ่ย
เจ้างามล้ำคงเรียม
เด็กๆบอกข้าวเหนียวทุเรียนก็ได้นะคะคุณครูใช่เลยค่ะข้าวเหนียวทุเรียนก็เป็นขนม ไม่เอาค่ะหนูชอบอันนี้ อะไรเอ่ย ลูกชุบเพราะว่ามีปั้นเป็นภาพผลไม้หลายอย่าง ลูกชุบนั้นทำมาจาก ถั่วเหลืองใช่ไหมคะแล้วเอาไป เอาทำไงคะกวนแล้วก็ปั้นแล้วก็เคลือบด้วยวุ้นใช่ไหมคะ เอาไปชุบกับวุ้นแล้วก็ ปล่อยให้เย็น
เจ้างามล้ำคงเรียมนี้
อ่านักเรียนบอกว่าหนูอยู่อนุบาลคุณครูให้หนูเล่นขนมครกด้วย
แคนแววดังชวน
โดยใช้ ง่ายๆเลยหนูใช้ไข่นกกระทาทำเป็นขนมครก
ฟังเสียงแคนกันเถิดนา แสงเดือนเยือนขอบฟ้าส่องแสงมาเช่นเคยอย่าทำเฉยมาสิ เจ้างาม
ขนมชั้นนี่แหละที่หนูชอบมาก ชอบหรือเปล่าคะ อะไรลูก
กบอยู่ไหน เอ๊ะกบอยู่ไหน
เออเห็นไหมคะของกินมีหลายอย่าง
ได้ยินแต่เสียงเจ้เจ้าเย็นเรียงเสียงเพลงเพลงไพร
เราเป็นเพื่อนกัน
น้ำไหลกระเซ็นเยือกเย็นชื่นใจ
เราสามารถ แบ่งปันกันได้
มาพวกเราไปไล่
ไม่ว่าจะเป็น
กบกัน
อาหารขนมผลไม้ ไม่ใช่หนังสืออย่างเดียวที่เราจะแบ่งกันอ่านได้ ใช่ไหมคะ เหมือนกับเมื่อวานเศรษฐกิจพอเพียงเราต้องรู้จักแบ่งปันซึ่งกันและกันของไหนที่มีอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้อง ซื้อใหม่ อะไรที่เราแบ่งกันได้เราก็ต้องแบ่งปันกัน เพราะว่าหนึ่งเราเป็นเพื่อนกันด้วย
ร้อง อบอบกบอยู่ไหนได้ยินแต่เสียงกบมันร้อง อบอบกบอยู่ไหนได้ยินแต่เสียงกบ
เอาละค่ะวันเวลานาทีไม่เคยรอใคร ฉะนั้น เพื่อนกันต้องรักกันและรู้จักสามัคคีแบ่งปันให้กันด้วยนะคะวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วค่ะ